เจ เสาต้นนี้มันเอียง แต่หัวหน้าบุตรให้ฉันฉาบต่อให้เสร็จ
เอาเถอะนะ แกก็หลับหูหลับตาทำไปเถอะ
ไม่ได้ เสานี้เป็นเสาหลักของบ้าน ถ้าเกิดบ้านพังขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ
หยุดนะ แกจะไปไหน ทำไมไม่ฉาบให้เสร็จ
ผมจะไปถามผู้จัดการว่าเสาเอียงขนาดนี้จะปล่อยไปได้ไง
นี่ แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร หรือคิดว่าตัวเองเคยเป็นหัวหน้างานที่นี่ และจะทำอะไรก็ได้
ถึงผมไม่ได้เป็นหัวหน้า แต่เรื่องที่ผิดปกติแบบนี้ ผมก็ต้องไปถามคนรับผิดชอบให้ชัดเจน
ชัดเจนอะไร ฉันเป็นหัวหน้าที่นี่ ฉันสั่งอะไรก็ทำไปสิ
แต่ว่าถ้ามันรับน้ำหนักไม่ไหวล่ะครับ
ไม่ต้องมาแตะ วันนี้คุณแนนเจ้าของบ้านจะเข้ามาตรวจงาน ถ้ามีปัญหา ฉันเล่นงานกันแน่
คุณครับ คุณเป็นไรไหมครับ
ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ
คุณนั่งพักก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ นี่ก็พักเที่ยงแล้ว คุณไม่ไปทานข้าวหรอคะ
ผมยังพักไม่ได้ครับ ผมกำลังหาวิธีแก้เสาต้นนี้อยู่ครับ
ทำไมเหรอคะ
คือเสาต้นนี้เป็นเสารับน้ำหนักของบ้าน มันเอียง ผมกลัวว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ไหวครับ
คุณรู้ได้ยังไงคะ
ผมเคยเป็นหัวหน้าคนงานมาก่อน ถ้าแกะพิมพ์ออกมาแล้วเสาเอียงแบบนี้ ก็คงต้องทุบทิ้งแล้วทำใหม่ครับ
คุณทำงานละเอียดดีนะคะ คงเป็นหัวหน้าไซต์งานที่นี่ด้วยใช่ไหม
ไม่ครับ ผมโดนปลดมาเมื่อเดือนก่อน
อ้าว ทำไมล่ะคะ คนเก่งแบบคุณ ทำไมถึงโดนปลดได้
ผมกับผู้จัดการมีความคิดไม่ตรงกันครับ ผมไม่เห็นด้วยที่จะปล่อยผ่านเรื่องที่ไม่ถูกต้องให้เป็นภาระกับเจ้าของบ้านหรอกครับ
ฉันชอบความคิดของคุณนะคะ หวังว่าเราจะร่วมงานกันได้ดี ฉันชื่อแนนนะคะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
จริงเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ต้อนรับคุณให้ดีกว่านี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันแค่อยากมาตรวจงานด้วยตัวเอง
ครับ
ฮัลโหลค่ะพี่เป้
บุตร เรื่องที่คุณแนนจะเข้าไปตรวจงาน แกเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เป้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ห้ามมีอะไรผิดพลาดนะ เพราะถ้าครั้งนี้คุณแนนเขาพอใจ เขาจะจ้างพวกเราต่อ
ค่ะ หนูรู้แล้วค่ะ หนูจะดูแลคุณแนทให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
คุณบุตรครับ แย่แล้วครับ เติ้ลเขาไม่ยอมให้เราฉาบเสาต่อ เขาจะทุบทิ้งแล้วทำใหม่ครับ
งั้นก็ดีเลย ฉันหาเรื่องไล่มันออกพอดี เติ้ล ใครให้แกหยุดทำงาน
ผมหยุดเองครับ เสาเอียงขนาดนี้จะให้ผมฉาบกลบผมทำไม่ได้หรอกครับ หัวหน้าต้องทุบทิ้งและทำใหม่
แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้ามาสั่งฉัน รู้ไหม ว่ามันเสียเวลาแค่ไหน ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป
ไม่มีใครต้องลาออกทั้งนั้นค่ะ
นี่แกเป็นใครเนี่ย อ๋อ คงเป็นเมียของเติ้ลสินะ
ไม่ใช่นะครับ คน
ก่อนที่คุณจะให้คุณเติ้ลไปลาออก ฉันขอถามคุณข้อหนึ่ง ว่าเขาทำอะไรผิดคะ
ผิด ที่มันขัดคำสั่งฉันไง
แล้วถ้าคำสั่งของคุณมันผิด ใครจะรับผิดชอบ
คำสั่งของฉันจะผิดได้ยังไง แค่เสาเอียงนิดๆหน่อยๆ ฉาบปิดก็พอแล้วปะ แล้วแกก็ไม่ต้องพูดมาก รีบพาสามีของแก ออกไปจากไซต์งานฉันได้แล้ว
คุณแน่ใจนะคะ ว่าจะไล่ฉันออกไป
แน่ใจสิ ฉันเป็นหัวหน้าที่นี่ ฉันจะไล่ใครออกก็ได้
คนแบบคุณเป็นหัวหน้าได้ยังไง เจอเรื่องผิดปกติในไซต์งานกลับไม่ยอมแก้ไข แค่นั้นยังไม่พอ ยังจะไล่คนที่เจอปัญหาออกอีก
แล้วทำไมฉันต้องเสียเวลา กับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วย
คุณเป้ เข้ามาหาฉันที่ไซต์งานด้วยค่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
พี่เป้มาพอดีเลยค่ะ ช่วยไล่เติ้ลกับเมียมันออกไปด้วยค่ะ
แกจะไล่ใคร นี่คุณแนนเจ้าของบ้านที่เข้ามาตรวจงานวันนี้
อะไรนะ นี่ คุณไม่ใช่เมียเติ้ลเหรอคะ
จะใช่ได้ยังไง แกนี่มันตาต่ำจริงๆเลย
ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นเจ้าของบ้าน
คุณแนนคะ น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
พอได้แล้วค่ะ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจคุณให้ดูแลการสร้างบ้านของฉัน แต่คุณกลับเอาน้องสาว ที่ไม่รู้แม้แต่เรื่องโครงสร้างหลัก มาเป็นหัวหน้างานได้ยังไง เสาหลักของบ้านเอียง ยังบอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าน้องสาวของคุณ เก่งได้ครึ่งหนึ่งของคุณเติ้ล ฉันจะไม่ว่าอะไรเลย การเป็นหัวหน้าที่ดี ไม่ใช่เอาแต่สั่ง แต่ต้องเป็นคนที่ลงมือทำรับรู้แก้ไขปัญหาเป็นด้วย
คุณแนนคะ ฉันขอโทษค่ะ ขอโทษแทนน้องสาวของฉันด้วยค่ะ
เลิกปกป้องน้องสาวได้แล้วค่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าจะให้คุณเติ้ล มาเป็นหัวหน้างานแทน ส่วนพวกคุณสองคน ก็เก็บข้าวของออกไปจากไซต์งานของฉันได้แล้วค่ะ
คุณแอน
ฉันตัดสินใจแล้ว เชิญ
เป็นพวกแกคนเดียวเลย กลับบ้าน ไป
คุณเติ้ลคะ งานที่เหลือฉันฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณแนน ผมสัญญาครับว่าจะไม่ทำให้คุณแนนต้องผิดหวังแน่นอน